สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ วันนี้เมย์พามาอยู่ในบ้านเมย์นะ คือไม่ได้ถ่ายนานมากแล้ว ก็เดี๋ยวจะพามาดู ว่ามีอะไรบ้าง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของ Magic Box เว้ย อยู่ๆมันก็ขยายเข้ามา เดี๋ยวเมย์ให้ดูทีละอย่างนะ ดูที่นี่ก่อน เมย์มีหลายอันขึ้นนะ เก้าอี้ก็มีหลาย เตียงมีอยู่ 3-4 เตียง เก็บของเหมือนเดิมค่ะ เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ส่วนนี้ก็มีพวกของนี้เยอะแยะไปหมด อันนี้มีพี่ผู้หญิงคนนึงให้นะคะแต่เขาเล่นลองเล่นเป็นผู้ชายดู เหมือนเดิมหมดค่ะ นี่เป็นฟิวเจอร์บอร์ดที่เมย์มีอยู่ก็มีอยู่ประมาณ 6-7 อันค่ะ พื้นก็มีอยู่ 6 อัน โอเค หลังจากนั้นก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่เคยซื้ออะไรเข้ามาใหม่นอกจากประตูเลย นี่มีมา นี่ก็มี สัตว์น้องแมวน้องหมาไม่มีค่ะ โอเค ไป เมื่อดูในนี้แล้วก็ต้องดูที่ตู้เสื้อผ้าด้วย โอ้ดูเตียงซะก่อน เตียงโคตรแบบ เดี๋ยวเรา นี่ดูเอฟเฟกต์ที่ตัวเมย์ก่อน นี่ มา เดี๋ยวพาไปดูในตู้เสื้อผ้าค่ะ พอดีเพิ่งเปิดกล่อง Magic Box ได้1 นาทีที่แล้ว โอเค ผมก็มี3-4ผม 3-4 อัน ชุดก็มีหลายชุดอยู่ค่ะ มี4 4 4 8ไปแล้ว มี12 อันนะคะ เสื้อมีอยู่3ตัว กระโปรงกางเกงไม่มี รองเท้ามีอยู่4อัน ส่วนของพวกนี้เยอะมากอะ คือ8บวก8เป็น16อะ16 ชิ้นเลยอะ นี่มีดุกดิกได้ เมย์ชอบอันนี้ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ มันก็อยู่ข้างหลังได้เฉยอะ โอเค นี่ชุดดั้งเดิมค่ะ โอเค อัปเดตตรงใดหน่อยละกันเนาะ ไหนๆก็มาละ สีชมพูเลย แอคท่าหน่อยค่ะ ไม่ค่ะ โอเค เขาบอกว่าอะไร เดี๋ยวอย่าดูเขาอาบน้ำนะ เขาอาย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่41ไม่มีเพื่อนกดหัวใจให้เลย เดี๋ยวเมย์ก็หาอะไรเล่นๆอยู่ในนี้อยู่นะคะ เข้ามาที่นี่เลย เมย์ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อ้าวเขามีมาให้สุ่มใหม่นะคะ โอเคเลยอ่ะ <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย อยากได้เหมือนกันนะ น่ารักอะทรงผมก็น่ารักอะอยากได้ทรงผมอะ <laughs> กดค้างไว้หลายๆรอบค่ะ เป็นสูตรของเขาเอง ใครไม่รู้สุ่มฟรีช่างมันเถอะ เนาะ เขาได้ตุ๊กตาหมีเหรอ ลืมดูตุ๊กตาหมีเมื่อกี้นะ อุ้ยน่ารักตุ๊กตาหมีอะ อันนั้นก็สวยนะ มันจะมีอะ น่ารักไหม มีปากด้วยแหละ มีปากแต่ไม่มีตา ไม่มีเมคอัพอะไรเลย นี่แม่มดเหรอ แม่มดเขาทำผมทรงนี้เหรอ โอเค ก็น่ารักดีค่ะ ไม่ได้ว่าอะไร สวยดี คือตอนนี้แม่อยากได้อันบนสุดมากเลย นี่นี่เนี่ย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 ที่มาใหม่ มาใหม่ปั๊บ อ๋อ นี่แม่มีแล้ว มันมีแล้วอ่ะ ไม่อยากได้แล้ว ไอเราก็นึกว่าชุดอะไรวะ อันไหนดีอ่ะ จะหมดเวลาแล้ว ก่อนหมดเวลาเดี๋ยวเมย์ขอให้ทุกคนดูเมย์สุ่มสักอันหนึ่งก่อนนะ อันนี้ก็ได้เนาะ โอเค อย่าไปซีเรียสกับมันมากค่ะ กดเลย ข้ามดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย วันนี้นะคะเมย์ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ